ก็ต้องจัดหนัก
กราบสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชัยชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่านะคะ คลิปนี้นะคะน้องมนอัปเดต
ค้อนหลุดไปใส่หัวพี่อ่ะอย่าทุบลงเด้อ
การทำงานต่อเนื่องให้ดูนะคะ
วัดใหม่นี่โอเคไหม
ก็ เอฟ ซี ก็ดูไปด้วยกันนะคะลุ้นไปด้วยกันนะคะว่างานจะเสร็จเร็วหรือเสร็จช้านะคะ
สามบ่
ก็
เออ
ช่างก็เป็นลุงพลนะคะ
เบิ่งตะปูสามให้เพิ่นเลย
ทำอย่างมืออาชีพนะคะ ผู้ช่วยช่างก็เป็นแอดชัยกับช่างพงนะคะ
ครับอยู่หั่นล่ะอยู่คู่อยู่คู่น่ะ
พอฟื้น
อยู่หลัง
ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อนะคะ ก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือตามที่ตัวเองถนัดนะคะ
โอ้สุดเอื้อมเนี่ยเนาะ
น้องมนก็จะอัปเดตให้ดูเป็นช่วงๆนะคะ ในช่วงที่ทำงานเนาะ
ไม่ได้ชาติระบบแบตเตอรี่โดนหาย
ลุงพันธุ์เจ้าลงคลิปเจ้าหรอบ่เนี่ย
ตามมือหมดแล้วฮะ
ฮะ เจ้าลงคลิปเจ้าหรอไป
ยังครับ
มาลงเดี๋ยวนี้
โอ้ ยังจังอะไรดีแล้วมึงที่ลงได้บ่เลยอ่าขอบคุณหลายๆ ขออนุญาตเดี๋ยวพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม จวด
ขอบคุณยังเราได้เบิ่งอยู่
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ไปมากูนะครับศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกพี่น้อง สีบักท่อนพัดเบต้ากูเคียนครับพี่น้องเอ้ย
ขอบไปเบิ่งช่องเจ้ามาซ่อนหมุนติ้วติ้วอยู่ สะดุดเว้ยเสียอารมณ์
เสียอารมณ์บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เขาเบิ่งของ
ไปยืนอยู่ขอบซ้ายมันบ่ได้มีคลื่นได้
เขา เขาไปเบิ่งของมาฟื้นบัดบ่มีสะดุด
บ่
โอ้ย
โอ้ของหมูฟื้นของเพิ่นสุดยอดเนาะ สั่งตรงจากเมืองนอกพูน
สงสัยสิได้พาไปซื้อโทรศัพท์อีกแล้วเนาะบัดนี้
ซื้อแล้วซื้อเบอร์ใหม่
ครับ
มีไหม
เป็นเบอร์ใหม่
กำลังม่วนเลยมื้อเช้านี่โอ้ย หมุนอีก
มาแล้ว
โอ้ยเบิ่งไทยบ้านนอกเนี่ยคือเด้อเนาะวะ
แล้ว <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นหมุนติ้วติ้วอยู่อยากโดดซะพุ่นล่ะ
อันนี้ตีตัวใดกับลูกตีตัวหน้าก่อน
ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับผม
โอ้
ออกมาเลยเอานะออกมาพี่
โอ้ไปทาง
ออกมานอกพี่ เขาคือเอาไล่โกง
โยกได้บ่ลุงหรือว่าตอบก่อนครับ
คือเอาไล่โกงขึ้นวะ
โอ้ต้องตีจนนั้นก่อน
มันโกงบ่
ตีก่อนเนาะจังดันเนาะ ตีก่อนจังดัน
เอาเอาไล่ไต่เราขึ้นเป็นยังบ่
มันไปน้ำกัน
ตีทีละตัวตีตัวนี้ต้องดันไปทางคุณ
เออไล่อยู่โอ้มันโกงมันแอนลงเนาะ
เขาเขาตีไปแล้วเขาตีไม้ค้ำตัวนึง
เห็นบ่
ข้างหน้า เนี่ยเลย
กันกับห้องไม่แปลเอา นี่ไม่ชี้ว่ามันนั่นนี่
สองนิ้ว
ดีเลยตัวนั้นนะเอาเอาลักนั้นแล้วกลับมาใส่พี่
โอ้แล้วค่อยดึงไปเนาะ
เออนั่นน่ะเอานั่นน่ะ
เออนั่นเลยนะ
เอาคือว่าใส่กลาง ข้างกลาง
เอาจับเอาออก
อ๋อใส่กลางใส่ระวัง
โอ้ยเอาออกมาเจ้าว่าเมื่อกี้เขาก็ยกออกจากร่องมันนี่นะ
บอกเอาใส่ร่องเอาใส่ร่อง
โอ้
เอาออกมาพี่แหมเอาส่วนมันออก
ยอหย่างวะ ผู้เล่นอยู่ใกล้พุ่น
เอาส่วนมันออกมาพี่
ใส่
เอาส่วนมันมาพี่
ถอยหลังบ่
ถอยหลังมาพี่เออ
ถอยหลังบ่ ที่ถอยหลังหลายแท้ประมาณสี่สิบเซนนะ ไปตารางเมตร
ไว้อันนี้มันสามสิบเซนนี่แหละ
ไปตารางเมตรมั้ย นั่นทั้งหน้าเจ้านะมั้ย
ก็
ก็ว่าเอาไก่เพราะว่าตัวนั้นเขาไก่หน้าหน้าสี่สิบหลังสี่สิบพี่ชัยจำได้ไหม
เออสี่สิบ
โอ้เนาะตั้งแต่ทีกับตะปูตอกตั้งแต่
ตัวนี้ล่มเขาได้นี่
อย่างทั้งหมด
อันนี้ก็ล้ม
ล่ม
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องดันเข่าสองนิ้ว
เออดันดันมา
ตัวไหนทั้งไหน
ดันให้มันได้เลย
ก็เดี๋ยวล็อกก่อนไง
ครับเดี๋ยวว่าให้เพื่อนตอบไปตั้งดันไปก็ได้
ตัวนี้มันได้หน้านี้ไอ้ตัวเนี้ยตัวที่ชัวเราต้องเอาให้มันได้ไง แต่ละค้อนคอยนะ
เอออยู่น้ำลุงไงครับ
ว้ายอันนี้ต้องหัวเจ้าน่ะ
โอ้ยบนบนข้างใหม่ไหมครับ
ข้างหลัง โอ้ยตรงหัวก็ง่วมมึงหัววันนี้แม่
เรื่องหัวกับลงลบ
เอาไปต้องหัวเนาะ
เกิดเรื่องหัวกับหัวคาโคตร
มันลอยว่างตอนใดเรื่องหัว
อันนู้นมันแล้วก็ตีไม้ใช้ต้นบักกะทินเนี่ย
โอ้ย ให้เห็นบ่น่ะ
ไอ้นั่นก็เอียงไหล
เสาน่ะ
เสื่องมัดเอาบ่
มีหลักการจะบอก
จะซึ้งข้างหลาย
ดึงก่อนเนาะ
นะ
อ่านดึงใช้ต้นบักกะทินนะไม่
ได้ได้ใส่กันได้
เออนี่คือโต๊ะขักเธอเนาะ
ไม่
ฮะ
ข้างหน้าคือโต๊ะแค่เสาไหม
โอ้มันเบิ่งทางสูงเลย
เนาะ
เบิ่งสูง
แม่นบอก
มันก็แม่นน่ะเนาะ
มันก็ซ้ำกันเนี่ยลุงกับต้นหน้าไหมครับ
เพราะว่าใช้อัน อันนั้นเข้าไปแล้วมันก็ตั้งที่เก่ามันเลย
บ่ตกหลาซ้ำกันน่ะนะ ผมนิ่งสายตาแล้ว สี่สิบอยู่บ่
ขึ้นมาอย่างวะขึ้นมาบวัดวะ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกครับพีพีสกินนะครับผม
ขึ้นมาอย่างขึ้นมาบวัดวะ
ว้ยผู้ใดฟักลาบแล้วบ่นี่
โอ้ยหมอนุฝาก
นุ ปักหนีบอกเลย ปัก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 
เอารถไป นอนเมื่อคืนเจ็บมือจนว่า โอ้เจ็บไปนอนว่ะ
บ่ บ่ให้แม่มาต่อยหันเป่าให้
เออ
เอาตรงไหนพี่เดี๋ยวผมยึดก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวนะ มันต้องยึดตัวหลังๆเนี่ยมันนี่
ตัวหลังต้อง
บันไดบันไดเลนไหม
ตัวหลังต้องดันออกไปอีกกับลุง
ไปนี่เบิ้ลก่อน
บันไดตะเลนมั้ยยึดไหมห้องนะ
เดี๋ยวนี้เบิ้ลละเอา
ตัวนี้ก็เอียง
ยึดได้ตำแหน่งได้นี่
ตัวนี้ก็
เอาให้มันให้มันได้ตำแหน่งเลยพี่ชายเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดมันเฮ็ดมันได้ตำแหน่งเลย
ที่เหรอ
เออเดี๋ยว
เออ
ที่
เอาบันไดมา
มามามา
ด้านหน้านี้ด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ด้านนี้
มายกตัวนี้มันบ่หลุดลัดบ่
ก็ตอนนั้นเอียงหลาย
ตัวนี้ตัวนี้ของใคร
หืม
ของใคร
เอาบันไดมาบันไดมา
จักแล้ว
ดีวะ
ที่แล้วของผมอ่ะ
มีไวไฟ พร้อมเหรอ
ที่
เอาบันไดมาก่อน
แถวนี้บ่มีไวไฟ
เอาระดับน้ำมาสองอัน
นะ
มันนกตัวนี้
มาแม่ไทยมันนอกมา
ครับ ไปแล้วครับ
เร็ว ปากสาวมานี่อะไรก็ได้
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้ง
เพิ่นย่านหนูรู้ความลับเพิ่น
โอ
เบิ่งโลดเบิ่งโลดรายได้เราบ่เกิ้นนั้นร้อยเหรียญออกแต่ละเดือนนั่น
ย <laughs>
เดี๋ยวเบิ่งก็เบิ่งโลด
ลุงบอกลุงบอกกูบอกถึง
อ่าตั้งตั้งตั้งไง <laughs> เฮ็ดเฮ็ดให้เลย
สามเดือนมันยังฮอดร้อยเหรียญยังได้เงินของเขานั่น
ครับ
ตายมื้อนี้อีกสามเดือนหน้ายังลง
ครับ
เอา
เปียเลย
เจ้าแล้วขึ้นตอกนั่น
เอากระ
ฮะ
เอา
ตีตัวพี่แล้ว
ไว้ก็มาสิไปได้
ต้องพ่งขึ้น
โอ้โห
ก็จะมาเอิ้นให้มานอกมาวัดระดับน้ำซอยนั่นล่ะเบ้อ
เอาดิ
ครับ มาผมสิตีนะครับยากนะ นะ
เบิ่งเป็นบ่ระดับน้ำนั่น
มันอยู่กลางเขาโลด
น้ำน้ำน้ำทางคุณบ่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
ด
พูดพูดน้ำน้ำไปีพง
จะค้อน เดี๋ยวมาค้อนมันก็สิ
โอ้เดี๋ยว
น้ำสังพงครับ
ล่มใส่หัวเจ้าน่ะ
ดี
เอาเฮ็ดจังไหน
เอาเอาใส่
ใส่หมองไหน
ใส่มองไอ้มันเที่ยงมันน้ำ
ใส่นี้
โอ
เที่ยงนั่น
นี่
้
มันอยู่กลางเฮ็ดอะไรมันสิอยู่กลาง
ให้น้ำมันเครื่องกลางตัวนี้
อยู่เทิงบ่เปียกน้ำมันโตลงไปเห็นหยังมองมันเปียกเลยรองเท้าก็
นี่ เดี๋ยวนะ
จ้า
โอ้มันเน่าย้อนตีนนั่น
เดี๋ยวยังมาได้ เจ้าเจ้ากระดัน
พูดเอาเอาเอา
เออ
เนาะ ไปที่ขึ้น
เจ้าแล้วดันนั่นน่ะ
เออ
คอยให้เจ้าดันขึ้นมาเทิงพี่นะ มองมันบ่เปียกพี่นะ เออขึ้นมาเทิงพี่มองมันบ่เปียกถึงว่าห่วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เออลงไปมองมันเปียกน้ำ
รับไปโหโอ้ย
ห้องเจ้าได้นี่
เอา
ครับ
โอ้ยมาเอาเชือกดึงใส่ต้นบกกระถินสิ
อ่านิ่งแล้วอย่าทิ้ง
ระวังเชือกคนเด้อ
น้อยอย่าฟ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปตั้งใจเรียนอยู่ดิ
โอ้ย อ๋อตีแล้วจะโยกมันดอก
ฟ้าวคอย
มันไป
ค่ะคลิปนี้น้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ให้คอยตั้งตัวได้สักก่อน
เดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่ในคลิปหน้านะคะ
มา
ฝากติดตามชมต่อเนื่องด้วยนะคะกับสวัสดีค่ะ
เจ้าน่ะมันซัวอายุนึงแล้วมันพักตั้งโต